สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ iPhone SE รุ่นที่ 3 มือถือสเปคเรือธง ราคาประหยัดจากทาง Apple ที่มีความแรงระดับ iPhone 13 iPhone SE Generation ที่ 3 ไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเล็กที่สุดที่ Apple จำหน่ายณตอนนี้นะครับ Apple iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้เขามาพร้อมกับหน้าจอที่เล็กที่สุดครับ คือมีขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้ว HD Retina Display เป็นหน้าจอในอัตราส่วน 16:9 แบบคลาสสิกแบบที่เราคุ้นเคยในสมัยก่อนครับ และก็มาพร้อมกับขอบด้านบนกับด้านล่างที่หนาครับทำให้ตัวเครื่องของ iPhone SE ตัวนี้ไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่เล็กที่สุดจากทาง Apple ครับ ส่วนความสว่างหน้าจอของ iPhone SE นะครับ หน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับความสว่างหน้าจอสูงถึง 625 nit ครับ ก็ถือว่าเพียงพอที่เราจะออกไปสู้กับแดดได้นิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแดดจ้าจริงๆ หน้าจอ iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้ก็เอาไม่อยู่นะครับ ส่วนตัวเครื่องของ iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในการผลิตของเครื่องบินครับ ส่วนกระจกด้านหน้าและก็ด้านหลังก็ยังคงเป็นกระจกที่ใช้มาตั้งแต่สมัย iPhone 8 iPhone SE รุ่นที่ 2 ครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือนี่คือสมาร์ทโฟนระดับกลางเพียงไม่กี่รุ่นในตลาดครับที่สามารถกันน้ำได้ เรียกได้ว่าหากเราเจอสถานการณ์ที่เราทำตกน้ำหรือว่าน้ำสาดกระเซ็นยังไง iPhone SE ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่รอดได้ครับ และอีกอย่างที่ทำให้ iPhone SE นั้นแตกต่างจากสมาร์ทโฟนระดับกลางทั่วๆไปในตลาดที่มีจำหน่ายอยู่ก็คือเขารองรับการชาร์จไร้สายด้วยครับสำหรับตัวผมเองที่เป็นคนนิยมใช้งานสมาร์ทโฟนเครื่องเล็กที่สามารถใช้งานมือเดียวได้ ได้มาลองใช้งานเจ้า iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้บอกเลยว่าผมแฮปปี้ครับ เพราะว่าทุกการใช้งานทุกการเอื้อมของเรานิ้วโป้งนิ้วเดียวของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันของหน้าจอโดยที่เราไม่เมื่อยมือใช้นานๆ คือแบบแฮปปี้มากๆครับ และพอมีปุ่ม Home ที่มาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือด้วยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันสะดวกกว่าการใช้งานสแกนใบหน้าเยอะเลยครับ หากใครที่กำลังมองสมาร์ทโฟนไซส์ Compact iPhone SE ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณณตอนนี้จริงๆครับและในด้านประสิทธิภาพของ iPhone SE Generation ที่ 3 นะครับ ที่เขามาพร้อมกับ SoC Apple A15 อันนี้ ไม่มีคู่แข่งครับ ทั้งระดับกลางทั้งระดับ flagship จากค่ายอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าประสิทธิภาพเขาแรงมากๆ แต่เรื่องความแรงผมว่าไม่ใช่จุดเด่นหลักของเขาครับ สิ่งที่ผมใช้และสังเกตเห็นก็คือเรื่องของการจัดการความร้อน และก็การกระจายความร้อนของตัวเครื่องที่เป็นอะไรที่ผมมองว่า มันหาไม่ได้ในสมาร์ทโฟนระดับกลางของ Android แล้วก็ flagship ของ Android ที่ผมใช้มาเลยครับ คือผมลองเล่นเกมด้วย iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเฮ้ย UI เกมสมัยนี้มันทำออกมาให้สำหรับจอใหญ่ๆ พอมาใช้จอเล็กมันคงเล่นไม่ได้ แต่ผมลองเล่นเนี่ย เฮ้ย คือปุ่มเขามีการปรับ UI ให้มันเหมาะสมกับหน้าจอเล็กครับ มันสามารถเล่นได้มองชัดเจนสบายตาเลย และที่สำคัญเลยนะครับ การเล่นเกมผ่าน iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้เล่นไปนานๆ อย่างเช่นผมเล่นเกม Marvel Future Revolution เนี่ยเล่นเป็นประจำ ผมจะสังเกตทุกเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับท็อป จากทาง Android ทั้งหมดเนี่ยเล่นแป๊บๆแค่เปิดเข้าเกม login ปุ๊บเดินนิดหน่อยก็ร้อนแล้วครับ แต่สำหรับเจ้า iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวนี้ทำให้ผมรู้สึก peak มากก็คือผมลองเล่นใช่ไหมเล่นเรื่อยๆแบบเฮ้ยเครื่องมันแทบไม่มีอาการร้อนแบบร้อนจัดเหมือนแบบเวลาเราถือสมาร์ทโฟน flagship จากทางฝั่ง Android เลย อันนี้คือแบบผม happy มากว่าแบบเฮ้ย เดี๋ยวนี้ iPhone จากเมื่อก่อนผมเคยได้ยินเวลาผมซื้อมือถือที่ผมไม่กล้าซื้อ iPhone มาตั้งแต่สมัยก่อนก็คือ iPhone มันร้อนเร็วเล่นเกมไม่สนุก ผมก็เลยไม่เคยเลือกใช้ iPhone ครับ จนมาเจอกับ iPhone SE Generation ที่ 3 ตัวเนี้ย เล่นเกมโคตรดีคือ มันร้อน ร้อนช้ากว่า Gaming Phone ร้อนช้ากว่า Flagship Phone ค่ายไหนๆที่ผมใช้มาแล้วอะคือมัน happy มากๆกับการใช้เล่นเกมแล้วแบบมันพกพาสะดวกครับ แล้วก็ UI ต่างๆเขาก็ปรับให้มันพอดีกับการเล่นบนจอ 4.7 นิ้วแบบมองสบายตาด้วยอะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องต่อไปที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย ผมมองว่า flagship เครื่องต่อไปที่ผมจะไปจริงๆก็คงได้เวลาย้ายบ้านจาก Android ที่ใช้ Android เป็นเครื่องหลักมา 10 กว่าปีตั้งแต่ Android 1.5 ก็ถึงเวลาที่ผมจะลองย้ายไป iPhone จริงจังดูบ้างแล้ว รู้สึกว่า happy มากครับกับการใช้งาน iPhone SE Generation ที่ 3 แล้วก็ SoC ภายใน Apple A15 มันดีมากๆครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าหากใครที่แบบเป็นคนใช้งาน 5G เปิด 5G ตลอดเวลาเนี่ย ไม่ happy ครับ การใช้งานแบตเตอรี่ของ iPhone SE เราก็รู้แหละว่าตัวเครื่องเขามันเล็กแล้วก็บางใช่ไหมครับทำให้การใส่แบตเตอรี่มันใส่มาได้น้อยครับ สามารถใช้งาน 5G เนี่ยได้ไม่เกิน 4-5 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็แบตไม่พอแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้แบตแบบสามารถใช้งานเกือบเต็มวันได้เนี่ย เปิด 4G LTE สามารถอยู่กับคุณได้ทั้งวันครับ เรียกได้ว่ามันก็โอเคแหละ มันเป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่สามารถใช้ 5G ได้ แต่ว่าแบตมันไม่พอแหละ ถ้าอยากจะพอใน 1 วันเวลาเราเดินทางก็ใช้ LTE ก็โอเคครับ มันก็ความเร็วสำหรับผม 5G 4G ก็ไม่ได้เห็นความต่างสักเท่าไหร่ในการใช้งานแบบตัวเองนะ และเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือเรื่องของกล้องครับ เรื่องกล้องเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราซื้อมือถือสักทีอะณปัจจุบันมันไม่ควรได้กล้องเดียว แต่ จากที่ผมได้ทำรีวิวมาก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า แทบจะทุกรีวิวแทบจะทุกสมาร์ทโฟนระดับกลาง ราคาระดับกลางเนี่ย ข้อสังเกตข้อหนึ่งก็คือเขาใส่กล้องมาเยอะก็จริง แต่ว่ากล้องที่สามารถถ่ายได้แทบจะทุกสภาพแสงอะมันจะมีแค่กล้องหลัก ส่วนกล้องรองๆลงมาพวกนั้นแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในการใช้งานเลยทำให้ผมมองว่าการใช้งาน iPhone SE ที่มาพร้อมกับกล้องเดี่ยวด้านหลังเนี่ยมันมีประโยชน์และมันครบครันมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการถ่ายภาพ การเก็บรายละเอียดของภาพ และก็การทำ Dynamic Range ในแต่ละช่วงในแต่ละสภาพแสงเนี่ยทำออกมาได้ดี และสิ่งที่ทำได้ดีที่แบบว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนค่ายอื่นๆเขาไม่เคยให้ความใส่ใจเลยก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ แม้ว่า iPhone SE ตัวนี้มันเป็นระดับเริ่มต้นระดับแบบราคาถูกสุดจากทาง Apple ก็ตามนะครับ แต่ว่ากล้องเขาเนี่ยสามารถถ่ายความละเอียดได้ในระดับ 4K 60 fps ครับ ถือว่าเพียงพอในการใช้ทำงานหรือว่าใช้ทำคอนเทนต์ถ่ายอะไรมาสามารถเอามาทำต่อได้อย่างสบายครับ และที่พีคกว่านั้นก็คือแม้เราจะถ่ายระดับ 4K เนี่ยกันสั่นเขาโคตรดีเลยครับ คือกันสั่นเขานิ่งมากครับ ต่างจากสมาร์ทโฟนระดับกลางส่วนใหญ่ๆณปัจจุบันที่แม้จะเป็นการถ่ายแค่ Full HD 30 fps ก็ตาม กันสั่นเขาก็แทบจะไม่ค่อยทำงาน หรือว่ากันสั่นมันเอาไม่อยู่ครับ อันนี้คือข้อดีที่เราจะได้จาก iPhone SE ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเลย ส่วนกล้องหน้าของ iPhone SE นะครับเขาก็ยังคงเป็นกล้องหน้าที่สามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ที่ความละเอียด Full HD 30 fps ครับ หากใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนจากเครื่องที่จัดการความร้อนได้ดี iPhone SE คือหนึ่งในนั้น และหากใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่สเปคแรงจริงๆ iPhone SE ก็คือหนึ่งในนั้นครับ และหากใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน เพื่อใช้ในการถ่ายคอนเทนต์วิดีโอต่างๆ iPhone SE ก็คือหนึ่งในนั้นครับ ผมมองว่า iPhone SE คือ compact phone ที่ครบครันทุกการใช้งานจริงๆครับ ในงบราคาที่เราสามารถจับถึงได้ง่าย หากใครที่มองว่าเอ้ย iPhone 12 mini นะตอนนี้หรือ iPhone 13 mini นะตอนนี้ราคามันไกลไป ราคามันสูงไป จะลองย้อนกลับมาเล่น iPhone SE ผมว่าคุ้มครับ คือทุกอย่างเขาทำงานได้ดีเยี่ยมจริง ๆ ครับสำหรับคลิปรีวิว iPhone SE Generation ที่ 3 ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ยังไงหากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมจะรีบไปตอบทันที แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ